โอมอช่างพ่อสวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนโรงเรียนบ้านแม่เงา ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก วันนี้พวกเรามาศึกษานอกห้องเรียนค่ะทำกิจกรรมเกี่ยวกับธรรมชาติ วันนี้เสนอเห็ดเผาะหรือเห็ดถอบ ตอนนี้เรากำลังเดินเข้าป่า ซึ่งข้างๆรอบตัวเราเต็มไปด้วยสีเขียวขจีค่ะ เข้าสู่ฤดูฝนเมื่อไหร่พวกเราจะมาหาเห็ดเผาะนำไปขายหรือนำมาทำอาหารค่ะ เห็ดมีหลากหลายชนิด บางชนิดก็กินได้ บางชนิดก็กินไม่ได้ค่ะ นี่ก็จะเป็นกิ้งกือที่เราเห็นนะคะ ทุกคน น้องกำลังม้วนตัวเพราะน้องกลัวเรานะคะ นี่คือไข่ของหอยหอมนะคะทุกคน ไม่รอช้าเราก็ทำการหากันเลยค่ะ บรรยากาศแบบนี้อยากให้ทุกคนมาสัมผัสด้วยตัวเองมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เพื่อนๆเจอเห็ดเผาะกันแล้วค่ะ และเรานำมาใส่ในตะกร้าให้เรียบร้อยนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็เจอเห็ดเผาะกันอีกแล้วนะ เห็ดเผาะจะอาศัยอยู่ใต้ดินนะคะ ทุกคน ให้ทุกคนสังเกตดีๆนะ เราจะใช้ช้อนขุดหาเห็ดเผาะนะคะ ทุกคน นี่ก็คือดอกพัวทิ้งที่เราเก็บได้นะคะนำมาใส่ในตะกร้าให้เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้เด็กชายอายุก็เจอเห็ดไข่ห่านที่บานออกแล้วนะคะ เห็ดไข่ห่านที่บานออกแล้วจะสวยมากๆเลยนะคะ ทุกคน อันนี้คือเห็ดไข่ห่านที่ยังไม่บานออกนะคะ เราต้องใช้ช้อนขุดเข้าไปลึกๆนะคะ ถ้าใช้มือดึงอาจจะออกมาไม่สวย หรือว่าหรือว่าหักได้นะคะ ถ้าไม่มีคนมาเก็บหอยทากก็จะมากินอย่างอร่อยอร่อยนะคะ ทุกคน เราถ่ายเห็ดเผาะที่อยู่ใต้ดินให้ทุกคนได้ดูชัดๆเลยนะคะ นี่คือการเก็บเห็ดถอบครั้งแรกของพวกเรานะคะ ก็จะตื่นเต้นประมาณนี้นะคะ ตอนนี้เราก็ใส่เห็ดเผาะไว้ในตะกร้าไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ฝากติดตามกิจกรรมลดเวลาเรียนเพื่อเวลารู้ และขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ